เดี๋ยวเราแวะซื้อขนมเล็กๆน้อยๆไปแจกเด็กๆระหว่างทางกันด้วยดีกว่านะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีน้องๆที่ตามหมู่บ้านห่างไกล เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวัดป่าเมืองน้อยที่เรา แหวกป่าฝ่าเขาขึ้นมาทางยากลำบาก วัดคงสวยงามถูกใจทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมสถานที่เที่ยวต่อไปของตำบลเมืองน้อยกันนะครับ ตามชมกันเลยครับ
Lately.
คือตอนนี้ เมื่อกี้อ่ะเกิด
เลี้ยวขวา
ปัญหาทุกคนก็คือเราตาม จี พี เอส ไปคราวนี้ เราก็คิดว่ามันก็เป็นทางลูกรังแบบว่า โอ้โหแบบเละมากคือเห็นแต่ร่องของทางมอเตอร์ไซค์อะครับนึกออกไหมมันจะเป็นร่องร่องหญ้าอย่างเงี้ยแต่เราไม่คิดว่า เออ คือไม่คิดว่ารถยนต์มันจะไปได้แต่ จี พี เอส มันบอกว่าไปได้
ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
คราวนี้ทางมันก็เล็กลงเรื่อยๆทางลูกรังขึ้นเขาแบบ รถยนต์แทบจะแบบจะตกไหลทางข้างๆแล้วมันจะเป็น เป็นเหวอะครับ คราวนี้ก็เลย มองข้างหน้าว่าโอ้โหมันไปไม่ได้แล้วคราวนี้ดู จี พี เอส แล้วก็ไปไม่ได้ จี พี เอส ไปได้แต่ทางมันไปไม่ได้ เอาไงล่ะ นึกได้ว่าเมื่อประมาณสิบเมตรที่แล้วอะไรที่เราผ่านมา มันมันพอจะมีสามแยกที่เล็กๆที่พอจะกลับรถได้นะ เราก็เลยเจ๊ก็เลยบอกว่า กูไม่ตาม จี พี เอส แล้ว ไม่นั้นแบบรถต้องตกข้างทางแล้วก็แบบถอยหลังไม่ได้เกิดปัญหาแน่ติดลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครช่วยแน่ ก็เลยถอยดีกว่าถอยมาสิบเมตรแต่แบบเป็นสิบเมตรที่ยากมากแบบอือ คือถ้าพลาดนิดเดียวก็ตกข้างทางอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องถอยก็สรุปว่า เออถอยแล้วกลับรถได้แล้วคราวนี้ก็ตั้ง จี พี เอส ใหม่กลับ กลับเส้นเดิมไม่เอาละบุกเบิก adventure รู้สึกว่าเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุแน่ๆ
No, no, I'm moving on and fading we're done. That's what you got me thinking lately. It's been harder for me now. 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 But I'll get through it somehow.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 